ไหนดูสิว่าไหนแล้ว
นู่นน่ะ
อากาศดีเนาะ
สุดยอด
ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย
เออ
โอ๊ยไปแล้ว
โอ้โห
นานๆได้มาเที่ยวทะเล
ดู
แม่ขา
โอ้ โห
มาไม่รอดี้เลย
โอ้โห ใส่ชุดอย่างนี้
ฮุลาฮุลา ลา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 ทะเลฮุลาฮุลา ฮุลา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 ทะลา
นี่
โร
นี่ก็ร้องมวยนี่ก็เต้นเฮีย แม่
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบชุดนี้
สาบานต่อหน้าฝนหน้าฟ้า
ทำไมอะลูก
ทำไมครับเหม็นเนอะ
เอออากาศมันชื้นมันก็ ไอ้นี่นี่
อะไรครับแม่คะ
โอ้
อะไรครับแม่
ยดีมากเลยตัวอะไรก็ไม่รู้
อะไรครับแม่คะ นี่อะไรนะแม่
เน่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  เกาะอะไรอะนะ
แม่คะตะลูเตาครับแม่
โอ้ยอีเหี้ย โอ้แล้วตะลูตา นี่กอดตะลูตากูนี่
อะไรล่ะลูก
ผายบอดนะมั้ง
อะไรอะโด
เออ
มองกูมั่งก็ได้โอ้ย
ก็โดอยู่ต่ำมาที่อยู่สูงที่จะไป
กำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศอยู่เนี่ยโดดูสิเนี่ยอุ้ยนี่ฝรั่งก็เลยหรอกคนนั้นน่าจะแบบ ว้าย อุ้ยไปแล้ว
ครับ
โดดีดิ
อะไรแม่
ช่วยแม่ดูที่กลางทะเลโผล่โผล่โผล่ใช่คนกำลังจมน้ำหรือเปล่าลูก
เฮ้ยแม่คนจมน้ำ
ว้าย ว้ายคนจมน้ำคนจมน้ำคนจมน้ำดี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 ไปช่วยเขานะลูกนะไปช่วยไปช่วยไปช่วยเขาไปช่วยไปช่วยเฮ้ยโดโดเดี๋ยวไปช่วยเขา
ได้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นครับแม่
ไม่เอาอะ
นะลูกเฮ้ยเดี๋ยวเขาตายนะลูกนะเฮ้ยแม่อยากช่วยเขา
เรื่องของมันเลย อยากช่วยก็ไปเลย
คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่ โด
เหี้ยน่ารำคาญเหลือเกิน
โดทำอย่างนี้คุณแม่ได้ยังไง
ทำไม
แม่ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วถ้าแม่เป็นอะไรเป็นอันตรายขึ้นมาจะทำไงคุณแม่คะ
ไปไป ไป ไป ไอ้ฟุกตูดขาด ไอ้ฟุกตูดออก เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอ้ย
เรือ
อุ้ยตูดออกปะเนี่ย ตูดออกปะเนี่ย ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย
บางกรวย
ไป รวยลำลูกกา คงแน่นายเมืองนนท์สินะ อย่าลำลูกกา เลยไม่มา แต่แดกหูจริงๆนะ
แม่
ถ้าไม่ว่างกินหูแล้วนะ ขอบคุณเออ
แม่รู้ตัวไหมตูดน่าเกลียดมากเลย
วันนี้วันนี้มันแหวกสูงไปหน่อย ขอบคุณนะขอบคุณเป็นไงบ้างเนี่ยแต่ละ
เป็นไงบ้างเฮ้ยดีดีอะแม่
เฮ้ยดีดีดีอะลูก
มันไปตามแม่ไอ้ดี
ดี ดี ดีนี่เป็นไงบ้างเนี่ย
เขาไม่ดีช่วยเลยอ่ะเขาไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเลย
เขาเพราะอะไร
เขาจมน้ำมาผายปอดเลยเชื่อกู
เออ
ต้องผายปอดใช่ไหม
ผายปอด
งั้นดีผายปอดเองค่ะ โต
อะไร
ช่วยดีด้วย
อืม
ดีจมน้ำ
น้ำลายมันด้วย
ดีจมน้ำ
ไม่ตายแล้ว
แม่ไอ้นี่ไง
ผู้ชายคนนี้ล่ะผู้ชายคนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองฟังสิฟังชีพจรสิอึ๊บอึ๊บ ฮะว่าไงนะ ฮัลโหล ได้ได้ค่ะได้เลยคือคือ
คุณแม่เป็นไรดังดีจัง
เออถูกกันแม่
อะไรแล้วไปคุยอะไรกับมันแล้ว
ฟังชีพจรก็อยู่
เป็นไง
ยังไม่ตายหัวใจเต้นดึ๊บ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 ข้างหู
หัวใจอ่อนแรงมาก
เออทำไง
ดีดีผายปอด
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดีผายปอดให้ค่ะ
เอาละ
โอ้ยอีเหี้ย
จูบได้เลยไอสัตว์โกรธกูจัง
มีอะไรในใจไหมเนี่ย แล้วมึงไปโอ้โห
อุ๊ยเขาเป็นอะไรเขาถึงงอนกันบ่อยอ่ะ
นี่ อ้วกไหมเรามีกระโถน
เขาเป็นอะไรกันเหรอเขาถึงงอนกันบ่อยอ่ะ
น่าจะได้กันแล้วเหรอแม่เอาไงดีไอเนี่ย แม่มันจะอ้วกจริงๆแม่นิด
ในเมื่อ เราช่วยเหลือเขาสองคนเอาไว้แล้ว เขาสองคนนั้นยังไม่ตาย ก็พาเขากลับไปช่วยเหลือที่บ้าน ช่วยเหลือค่อยฟื้น ให้จำคำแม่เอาไว้ว่าผู้ชายสองคนนี้ เขา จะตายไม่ได้
ยาหมดก็ไปหาหมอเด้อแม่
คุณแม่เป็นไร
ไปไว้รักษาไปไอ้หนุ่ม
ไป เธอไป
และแล้วคุณนายรัตดาก็มีคำสั่งให้สองคนใช้ นำตัวเจ้าเด่นกับเจ้าเด็กดีไปปฐมพยาบาลที่บ้าน โอ้โหเหตุการณ์ในท้องเรื่อง โจรกลับใจจะเป็น